ก็ เดี๋ยวประมาณสักครู่หนึ่งก็จะกลับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคอรี่แน่นอน <laughs> ฮัลโหลครับ อ๋อส่งของอ่าตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
เคอรี่
เฮ้ยวันนี้แกกี่รอบแล้ววันนี้รับโทรศัพท์
สาม
เออ
หลายรอบ
สามใช่
รับแต่โทรศัพท์เคอรี่ทั้งวัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออเออ
อ่าอยู่อออบตหมื่นวายรู้จักไหม ครับอ่าเลยไปนิดนึงอ่ะมันจะเป็นอ่าสี่แยกเรียบคลอง
อืม
เราตรงไปก็บ้านนะครับประมาณแค่สามร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวเข้าไปอ๋อลูกรู้จักแล้วใช่ไหมเออบ้านหลังสีฟ้าแม่หน้าตาดีๆ เออครับครับ เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนเพราะเพราะพอดีแม่แกโทรมาบอกเอ้ยมึงจะส่งอะไรนะถ้าเกิดแม่ถามว่า
โอ้ ตายตาย
อ่ามันจะสั่งอะไรนะบอกว่าสั่งแล้วได้กระตังอย่างนี้เด้อเออ
สั่งอะไรกันตาย
วันนี้
สั่งแล้วได้กระตังบอกงี้นะ
วันนี้กี่รอบกี่รอบละเคอรี่กี่รอบแล้ววันนี้สามรอบ
สอง
เฮ้ยพี่ก็สองรอบเลยวันเนี้ย
ได้
เอามันมันจริงๆเออ
โอ้ตาย ส่งจนเคอรี่จำบ้านได้เลย
โอ้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมจำได้จริงชื่อโอ
น่า
โอ้ยแล้ว
เออเดี๋ยวมีเรื่องดีๆจะบอกเด้อที่ส่งส่งมาไม่ได้กระตังเนี่ยเออเรา
นั่น
เออเออเออ
เราเราใช้เบอร์นี้ใช่ไหม
เออ
อ่า
เออเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวพี่ส่ง โอ ที พี ไปเด้อ
นี่
เออ
มีจีบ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 
อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับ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 สวัสดีครับ
เออรายการรายการเจ๋งรายการ
บอกว่าบ้านหลังสีแบบออกม่วงๆลวดสีขาวเป็นอนุจักกันโอ้ผมจำพี่ได้แล้วอย่างเงี้ย
พอบอกเรียบ พอบอกเรียบคลองปั๊บคนรู้เลย
แล้วแม่ว่าไงเวลาส่งไปส่งของเนี่ย
ตอนแรกแกก็บ่นไงก็บอกเออมึงจะสั่งอะไรนักหนาบอกเออสั่งสั่งสั่งเพื่อสั่งแล้วได้กระตัง
เออ ไอ้ฉันนึกภาพอะไรนึกเสียงยายทองอยู่ออก
เออเออเออที่
เหมือนเหมือนจะมีลูกคออ่ะ
ไม่บอกมันจะสั่งอะไรนักหนา จริงๆเป็นแบบนั้นแต่ว่าสั่งอะไรก็ตังอะไรก็อ่าเดือนนี้หายเท่านี้เด้ออะไรเงี้ย
เออเออ
อ่าฮะ
แกก็เข้าใจ
โอ้ที่พาแม่มาอยู่บ้านใครมารับของอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อ่าถูกต้อง นี่มีเรื่องเมาส์มอยอีกเรื่องหนึ่งสโนสโนลูกสาวไปโรงเรียนครูก็ถามว่าแม่ทำงานอะไรคะแม่มีอาชีพอะไร
เออ
อ๋อคุณแม่เป็นพยาบาลค่ะแล้วคุณพ่อล่ะคะลายคอmoomall
อ่า
อาชีพใหม่ลายคอmoomall
คุย คุยแต่โทรศัพท์มา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ที่คุยคุยอ่ะเดือนที่แล้วอ่ะรับไปเท่าไหร่
หลายข้อมูลหมอด้วยนะ
อะ
โอ้ยออก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้านรู้นะ
ก็ยังไม่ได้กดไปไปบ้าน
เดี๋ยวจะบอกว่าให้สามวันแล้วนะ
เกือบเกือบครึ่งแสนครึ่งแสนประมาณ
น่าน่าเห็นป่ะ
สี่หมื่นสี่หมื่นสาม
นี
สี่สี่หมื่นสามสี่หมื่นสี่ประมาณ
โอ้
่โอ้
ก็บอกแล้วสั่งของแล้วได้กระตัง
ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปยายทองอยู่บอกว่าเออให้มันมาส่งบ่อยๆก็ได้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเขาจะถามยายทองอยู่คือใครวะ
แม่แม่
ยายทองอยู่คือใคร
เอาจริงๆจริงๆนะครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปรับลูกสาวก่อนครับเดี๋ยวไม่ทันโอเค
อืมได้ถ้างั้นเดี๋ยวเออเดี๋ยวไม่เป็นไรครับพ่อกัน
เดี๋ยวยังไงพี่พรวันนี้สวัสดีนะครับพี่พรสวัสดี
ครับครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
ครับ